เอารถเข้าบ้านเอารถเข้าบ้านไป เอารถมาเข้าบ้านเร็ว ไอ้เศร้านี่ พายยายพาออกมาเล่น เอาขี่ด้วยกันไงลูกขี่ด้วยกัน นะ ขี่ด้วยกันนะ
นะ
จ๋า อะไรลูก
ด้วย
เออขี่ด้วยขี่ด้วยเร็ว ขับได้ไหม เขาติดปาก เอามือปัดปากนะปากนะ เออนั่นแหละเออรู้เรื่องโอเคเออ เอาเลี้ยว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 
นั่ง
ฮะนั่งไหน
หนึ่ง
โอ้นั่งนี้เหรอ ยายเอานี้ออกก่อน เดี๋ยวยายกวาดตรงนี้ก่อนแป๊บนึง มันยังไม่เสร็จเลย เออเอาขึ้นอ่ะขึ้นด้วย เอาขึ้นเลยลูกได้ไหม ขึ้นได้ไหม อันไหนลูก
ใจขอค่ะ
อ่าสลับกันอ่ะ สลับกันเอาน้องเพชรขับเด้อ อ่ะถอยถอยเออถอย เลี้ยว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 เออเออตรงตรงตรงมือตรงตรงหน่อย อ่าถอยถอย ถอย นี่ค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ข่อยบ่เห็นเลยข่อยอ่านคอมเมนต์บ่มันบ่ได้ อ่าช่างช่าง ซ่อมหน่อยช่าง ว้ายอย่าไปเหยียบล้อสิลูก เออมึงมึงเจ้าเบิ้งเออเออใส่ตรงไหนอ่ะลูกใส่ได้ ใส่ได้โอ้หนูใส่ได้อยู่ใช่ไหมอ่า no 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้เดี๋ยวเฮ้บอกว่า no no ก็คือ no สิคะ มามาให้ยายมาให้ยายค่ะเอขอบคุณค่ะ อืม ขึ้นต่อเลยค่ะ ได้ไหมเปิดได้ไหมลูก ไหนยายดูสิโอ้ยโอ้ยมึงดูมึงค่ะเดี๋ยวยาย ไปเลย หันเบิ้งข้างหน้าแน่เบิ้งข้างหน้าโอ้ยโชว์มันจะตกมันจะตกหนูก็หักออกไม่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 หนูหักออกอย่างเงี้ยอ่าหนูหักไปอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่า ไอ้หนูอย่าไปทีนี้หนูอย่าไป โอ้ไม่กล้าเอาพี่เอาพี่พลอยขับ เอาพี่พลอยขับ โอเคพี่พลอยไปอ่าดูดูพี่พลอยพี่พลอยเป็นแล้ว อ่า ไปไล่นกแล้วบ้านี่ ว่ายว่ายว่าย มันจะเดินหน้านะมันจะเดินหน้านะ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  หนูต้องขึ้นหนูต้องขึ้น หนูต้องขึ้นไปแล้วก็เหยียบ อ่ะขึ้นไปแล้วก็เหยียบ อ่ะดูข้างหน้าอ่ะหักออกไปหักออกไปไปเหยียบไปโอเค โอเคพี่พลอยได้แล้ว อ๋อ ไปไล่นกแล้วบ้านี่วะนะ